อนกลับไปดูประวัติของน้องสั้นๆเนี่ยนะฮะเอาจริงคือเป็นเด็กกตัญญูอย่างที่บอกสัญญากับแม่บอกว่าเดี๋ยวหนูจะกลับบ้านมาเลี้ยงแม่แล้วนะเพราะได้ตำแหน่งแล้วและจะเก็บเงินทำงานแล้วใครจะนึกฮะทุกอย่างถูกพลากไปด้วยอุบัติเหตุ
ปีเดียวจะเรียนจบแล้วนะคะแล้วเรียนเก่งด้วยค่ะอยู่ภาคฟิสิกส์วิทยาศาสตร์มข.หรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเคยเป็นดาวคณะวิทยาศาสตร์ปี 60 หลังจากนั้นก็เป็นนางนพมาศจนก้าวเข้าสู่เวทีระดับประเทศก็คือนางสาวไทยปี 2562 ผลงานในวงการก็คือมิวสิกวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับขอพักสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งลำพูนฮะการตามหาตัวเด็กผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไปอย่างปริศนาแล้วพ่อกับแม่หัวใจแทบแหลกสลายเลยเหมือนน้องเผากระดาษทิ้งเอาไว้หลายคนก็บอกแล้วน้องไปไหนจนถึงตอนนี้เดี๋ยวกลับมาฮะ
นวัตกรรมสีทาโลหะยุค New Normal Hero Lastech 2 in 1 ไม่ต้องทารองพื้นกันสนิมแห้งไวใน 1 ชั่วโมง กลิ่นหายเร็วจบงานไวใน 1 วันสี Hero Lastech 2 in 1
เพิ่มเติมไหมครับท่านแรก
ผมชอบนะครับ
ชอบค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ชีวิตวิถีใหม่ต้องระมัดระวังอยู่เสมอผมเพิ่มการใส่ใจด้วยโคยูวันโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสงโคยูวันมีส่วนผสมของกระชายขาวขมิ้นชันและสมุนไพรหลากชนิดโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสงโคยูวันโทร 025164488
แอร์ที่ดีของคุณต้องเป็นยังไง เย็นเร็วประหยัดไฟฟอกอากาศล้างตัวเองได้ทนทานรับประกันนานแถมศูนย์บริการยังครอบคลุมทั่วประเทศเลือกแอร์ดีครบจบที่ Haier
Haier Healthy Air Provider.
ชีวิตวิถีใหม่ต้องระมัดระวังอยู่เสมอผมเพิ่มการใส่ใจด้วยโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสงมีส่วนผสมของกระชายขาวขมิ้นชันและสมุนไพรหลากชนิดโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสงโคยูวัน
รู้ไหมโกโก้ครันช์1กล่องให้คุณได้มื้อเช้าที่มีประโยชน์ถึง 16 ชามผสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดและช็อกโกแลตแสนอร่อยอุดมด้วยวิตามิน B5 ชนิดและมีแคลเซียมอร่อยคุ้มค่ามื้อละ 11 บาทโกโก้ครันช์ให้ความสุขทุกเช้า
<laughs> มาถ่ายรูปกัน <laughs> ว้ายผมขาดหลุดร่วงต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชันช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
โอ้บางมื้อลูกอาจเป็นแบบเนี้ยพยายามให้ลูกทานอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ แล้วเสริมด้วยนมกล่องดูเม็กซ์ดูโกลผสาน 5 คุณประโยชน์ที่แม่มั่นใจ
อร่อย
ดูเม็กซ์ดูโกล All in one
ครั้งแรกวิตามินในโลชั่นของนีเวีย C&E มีวิตามินซี 95% ผิวดูใส ฉ่ำเด้งใน 7 วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า 3 ล้านชิ้นนีเวีย C&E ลองเลย
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพ คามิโลซานเอ็ม
ใหม่เพอร่าวิตามินวอเตอร์น้ำผสมวิตามิน สดชื่น เติมประโยชน์ได้ทุกวัน เพอร่าน้ำผสมวิตามิน
All New Nissan Kicks e-Power ยนตรกรรมชั้นนำเจ้าของรางวัล Technology of the Year 2021 จากญี่ปุ่น เหนือกว่าด้วย e-Power เร่งแรงตอบสนองได้ดั่งใจ เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่แห่งการขับขี่ All New Nissan Kicks e-Power พบ 2 สีใหม่เร้าใจกว่าที่เคย
ครั้งแรกของนมตราหมี UHT รสจืด มีวิตามินดีสูง วิตามินดีมีส่วนช่วยในการดูดซึมตามปกติของแคลเซียมและฟอสฟอรัส
ดีจริงไม่ได้โม้
ใหม่ นมที่มีดี นมตราหมี UHT
ปลดปล่อยพลังในตัวคุณ Pulse Tech Innovation เพิ่มอัตราเร่ง ช่วยลดแรงเสียดทาน พลังแรง พุ่งทะยานเต็มพิกัด ให้ชัยชนะเป็นของคุณ Pulsar PZR Pulsar.
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
กลมกล่อมอร่อยจัง ละมุนอะไรอย่างนี้ สงสัยเลยสิ ว่าเราใส่อะไรลงไป ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู ก็หอมอร่อยกลมกล่อม ให้ทุกมื้อคือความละมุน มาลองฟ้าไทยดูนะ
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยา เพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ ขอแนะนำสูตรผสมมะขามป้อม บรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไง ไออาปาเช่
รถพี่ใช้เบอร์3 30 clean เครื่องอย่างเจ๋ง ตอนนี้ใช้เบอร์4 40 เครื่องฟิตอย่างแจ๋ว ด้วยเทคโนโลยี Clean and Lock ของ Dynamic Common Rail ไมล์น้อยใช้ 10W30 ไมล์สูงใช้ 15W40 ดีทั้งคู่อยู่ที่เลขไมล์จาก PTT Lubricants
จากผู้คิดค้นแอร์เครื่องแรกของโลก สู่ครั้งแรกของ Carrier กับแอร์เปลี่ยนดีไซน์ได้ Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi พร้อม Gentle Touch Technology เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart Pepsi.
ซ่ากับเป๊ปซี่เต็มที่กับสิ่งที่ใช่
ทำไมต้องดีท็อกซ์ช่องปาก เพราะพลัง 5 สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยดีท็อกซ์ขจัดสิ่งตกค้างอย่างล้ำลึก ให้รู้สึกปากสะอาดสดชื่นยาวนาน พร้อม enjoy กับทุกสิ่ง เหมือนได้ดีท็อกซ์ช่องปากทุกวัน ใหม่ น้ำยาบ้วนปากคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์
Hilux Revo Z Edition ใหม่
ตัวเตี้ยแต่ซิ่งเป็นหล่อทำหน่อยสิน้อง
ชอบมาชอบมา
หล่อแรงซิ่งได้ทำไม่อยากฟังฉลามเต็มไปกัน
ชอบมา
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ Hilux Revo Z Edition ใหม่
ดื่ม Double C วันนี้ รับวิตามินซีที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน รับความสดชื่น และรับเน้นๆ วิตามินซี 200%ผสมน้ำผลไม้แท้ 2 ชนิด รับ Double C สักขวดไหมคะ
สนับสนุนโดยกับเพื่อนวันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน AGC หนึ่งในผู้นำด้านกระจกเคมีภัณฑ์และนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง คูคูเฟรชเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สดชื่น ดื่มเลยทุกวัน
คุณผู้ชมครับกลับมานะฮะภารกิจที่วันนี้สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ลำพูนนะฮะมีเด็กคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ คุณผู้ชมฮะแล้วประเด็นก็คือไปเจอรถของน้องเนี่ยจอด